ได้ฟังพอได้เล็กๆน้อยๆอืมมันก็ได้ละสองสามงวดติดต่อกันก็เลยได้ห่อห้อมใส่ให้ลูกนี่แหละ
ครับ อืม หลาย ๆ งวดใช่ไหมแม่ รวมกัน
เออหลายๆงวดร่วมกัน
ซื้อเงินสดเลยใช่ไหมแม่นี่
โอ้ยแม่บ่เซ็นจักเที่ย
โอ้โ
แม่บ่เซ็น
สุดยอด
อืม
หเห็นว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะ
แม่นเซ็นแล้วก็สิได้ใช้เขาคือเก่าหั่นนะ
แม่น
ซื้อสดเลยเนาะแม่เนาะ
เอออืม
อืม
ป๊าด
ซื้อสด
ครับ
บ่อยากเป็นหนี้
อ
จังบ่มีดือกเนาะแม่เนาะ
ม
อืมมันจั่งบ่มีดอก
ครับผม
ยามบ่มีมาอั่นงวดมันไหลอะเราเฮ็ดจั่งใดบัดนี้มันมันบ่มีจักบาทก็มีเด้
ใช่อยู่ครับแม่ อืม
คนเราบ่ว่าสิมีอยู่ตลอด
ออกรถให้หลานเสร็จแล้วมาออกรถให้ลูกเขย
อืม อืม
รอบนี้จะออกให้ใครอีกแม่
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
อืม เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ซื้อหมากซื้อผู้บัดนี้
บัดนี้เป็นหยังคือสิเก็บไว้ติบ่อยากได้บ่อยากได้ของเก่าหั้นนะบ่อยากได้มือสองหั้นนะ
เออ อ่า
อ
ใจืแม่น่ะนึกว่าสิบ่บ่บ่เอาเดะอันจั่งซี้ที่แรกคัน
ม
เออ
รถคันเนี่ย
มันได้หลายๆแม่อยากได้ใหม่ๆ
โอ
ป้ายแดง้มาโลด
ครับ
โอ้ อันนี้ถือเลขหน่อยก็เลยซื้อ
คันถูกเลขน้อยก็เลยซื้อสมน้อยย้านเขาเจ้าว่าย้านพวก FC ว่าเอ้ยจั่งถือคุยย้านเขาเจ้าว่านะ
บัดนี้
เออ
เท่าใดนี่อันที่หนึ่งเก้าเก้านี่
อันแสนเท่าใดบุล่ะ
โอ
แสนปลายอ้ยู่
ถือกหลายเติบอยู่เด้จังได้ซื้อรถนี่
สี่หนึ่งเก้าเก้าบ่แม่
เออ
ป๊าด
ถือจนได้ซื้อรถ
อืมซื้อแสนกว่าอยู่ดอก
อืม
ปาดบ่ธรรมดาเดินี่
คือ คือใจจริงเนี่ยจะเอาป้ายแดงเลย
เออใจจริงสิเอาป้ายแดงมันได้น้อยบัดนี้
เออ
อืม
ก็เลยเอามือสองไปก่อนเนาะแม่เนาะ
อันนี้ไปก่อนไว้ท่าอยู่ดีมีแรงเว้าก็ให้อยู่ดีมีแรงเนาะไว้ท่าเอาพาหลานไปโรงเรียน
ครับ
ไปส่งหลานน้อยไปโรงเรียนให้เขาขี่ไปโรงเรียน
อืม เอา ไปส่งส่งหลานน้อยไปโรงเรียน
อืม
ได้มาจากแนวทางนี้ใช่ไหมครับแม่
แนวทางนี้ล่ะ
ได้มาจากตัวนี้เลยนะ
เออ
ป๊าดคือคักแต่ละแม่ แม่คำนวณแล้วก็
โอ๊ยแม่เฮ็ดเจ้าจักรอบนี่ยามคืนเฮ็ด
อืม
มันบ่มั่นใจก็เฮ็ดคิดไปคิดมาเฮ็ดเมาสมุดมีเท่าใดก็เบิดก็เบิดอีหลีเดะ
เออคักเนาะ
อืม
จนได้ออกรถให้ลูกเขย
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วมันเราก็หาตัวมาตัดติพอบัดนี้
ครับ
อืม
อืมงวดนี้มีเด่นตัวไหนแม่ มักคักคือตัวไหนครับแม่ครับ
แม่มักคักกว่าหมู่คือเก้าสี่
เก้าสี่
อืม
สามตัวมีไหมแม่
มี
ตัวไหนแม่
สองเก้าสี่
สองเก้าสี่
อืม ที่แม่มั่นใจ
ในในนี้ไม่ได้เขียนเนาะ
แม่บ่ได้เขียนไว้หั้นน่ะแม่คันแม่ก็นั่งคิดนั่งเฮ็ดอยู่นี่ตัวตัวก็มานี่ล่ะ
ครับโอ้จังหวะพอดีเลย
อืม แต่ว่าพอดีอั่นบ่ก็กลางคืนก็เฮ็ดเดะเฮ็ดไว้ แต่ว่าเพื่อสิเอาสองเก้าสี่
สองเก้าสี่
อืม
สามตัวสองเก้าสี่สองตัวคือเก้าสี่
อืม นี่ล่ะตัวตัวมักๆว่า
ตัวมักเป็นพิเศษ
อืม เพราะว่ามัน
นะครับ
มันเข้ากันกับเลขรถคันนี้แหม
อันนี้ทะเบียนอย่างแม่
ทะเบียนอันนี้เนี่ย อันอิหยังล่ะนี่ อันหนึ่งสี่
สี่สี่ สี่หนึ่ง
โอ้อันสี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า
อืมมันคือจั่งอั่นมาทางเดียวกันจักหน่อยอยู่ซั้นนะ
อื
แต่ว่าก็ดีอยู่รถคันนี้ได้ซื้อเงินสดเนาะถือ
ม
เออ
เลขบ่หันนี่
ซื้อเงินสดบ่ได้ผ่อนได้หยังเดะ
คันแม่นออกก่อนหน้านี้ FC สิได้เทิง
โอ๊ยสิได้แฮ่งสิได้หลายกว่านี้เอ
19เทิง 46เนาะ
เนาะ
อสิได้หลายกว่านี้คันแม่นเอานี่
เรา รอรอเลิกไง
เออ
มันก็เลยไม่ทัน
มันรอเลิก
เออเลยบ่ทัน
เลยบ่ทัน
เออทางนั้นได้เต็มเต็มเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
แต่ก็ยังเหลืออยู่เนาะแม่เนาะ
อืม
ยังเหลือตัวไหนนะแม่ที่แม่ชอบนี่
ยังเหลืออยู่ อันอิหยังล่ะ
เก้าสี่
ก็มีแต่เก้าสี่เก้าห้าล่ะที่แม่มักมักอยู่นี่
อืมนี่นะครับ แม่ข้างหลังเนาะแม่เนาะโอ้ยออกจนได้ออกรถนะครับผมไม่ธรรมดาเด้อแม่ปันเนี่ยคักคักคักเนาะ
อืม
ตัวเน้นสาม
สี่
แม่
ตัวบ่มีบ่แม่
อันสามตัวมีอยู่ให้แม่ทันได้เขียนเด้พอตัวมาก่อนแม่เลยหยุด
สองเก้าสี่สองเก้าสี่ใช่ไหมแม่
สองเก้าสี่กับแปดเก้าศูนย์
หึ
แปดเก้าศูนย์อันหนึงเพราะว่าเก้าศูนย์แม่ก็มีอยู่หั่นเพราะว่าแม่มานั่งคือมันเคยออกคันมาออกมาสามตัวแปดเก้าศูนย์นี่มันเคยออกนะลูก
สองเก้าสี่
มันเคยออกบ่แม่
มันเคยออก
แปดเก้าศูนย์เนี่ยนะ
อืมแม่จำได้อยู่ตลอด
ครับ
ก็อยู่ในวงนี่บ่แม่
อืม
ในในที่ยามนี่บ่เลข
เออ ในสี่เหลี่ยมหั่นล่ะ
มันมันเคยออกใช่ไหมครับแม่
เออ มันเคยออกแปดเก้าศูนย์นี่มันเคยออก
อืม
อันเก้าอัน อันสี่อันสองสี่เก้านี่ก็เคยออก
ครับ
แม่เคยได้ อันซุมนี้แม่เลยจำได้คือเบิ่งแม่มาจากกรุงเทพ
ไม่เคยได้ เออ
แม่มาจากกรุงเทพนั่งนั่งรถทัวร์มาผู้เดียวเนาะนั่งหลับนำทางทั้งรถแม่นบ่ล่ะ
ครับ อืม
ผู้เฒ่าสองคนน่ะมาบอกแม่แหมหลับอยู่ทั้งรถแหมกลับมาบ้านแม่ก็ซัดเอารถตัวล่ะ
เออ ตัวไหนแม่
เพิ่นบอกอันผู้เฒ่าสองคนหั่นน่ะบอกว่าเก้าสี่สองถึกตายจังหยังอีหลีอันนี้แหมอันนั่งหลับนำรถแหม
เออ
อันนั่งรถทัวร์มาผู้เดียวนั่งหลับมานำทาง
ครับ
ไปอั่นไปหาลูกสาวอีนี่ล่ะกลับมาเขาก็มาส่งขึ้นรถให้แม่มาผู้เดียวนะ
ครับ
ผู้เฒ่าสองคนยังยังขึ้นรถมาบอกแม่แหม
อืม
นั่งหลับ
โอ้
มาฮอดบ้านซื้อถูกอีหลีเก้าสี่สองงวดนั่นแม่ว่ามันเคยได้
เก้าสี่สอง
อืมบัดนี้สองตัวเน้นตัวใดแม่
แม่ก็เลยจำเอาคำนั้น แม่นั่นเน้นเก้าสี่ล่ะแม่มักเก้าสี่เก้าสี่เก้าห้านี่แหละแม่มัก
ตามสูตรเนาะเน้นตามสูตร
อืม
อันนี้เป็นสูตรหางหมาใช่ไหมแม่
เออ
อืม เป็นสูตรหางหมานะครับ FC ครับผม แต่ว่าในวงกลมแม่จะเป็นชุดเน้นให้ใช่ไหมครับ
อืมอืม
ก็ลองพิจารณาดูเนาะ
คือมันจะออกในล็อกนี้
ดูยกให้หน่อยแม่ ถูกไหมแม่ อันนี้คือเป็นชุดเต็มเลยนะแม่
เออ ซุ่มหลักศูนย์นี่ อันอันอันกันไว้ซื่อๆเด้อนี่
ครับ
อืม
ซุ่มมีศูนย์นี่
เอาหันมาเบิ่งแม่วันนี้
อืม
คือสูตรล็อกเลย
อืมแล้วมันสิมาตัวกันมันก็บอกบ่ถูกแล้วเนาะ
อืม
อืม
แต่ว่ามันก็หลายตัวแน่นล่ะ
มันเป็นสูตรเนาะแม่เนาะ
อืมมันเป็นสูตร มันบ่แม่นเลขเราฝันเด็ดเอาตัวเดียว
ครับ
เอาตัวหนึ่งก็เสียดายตัวหนึ่งย้านมันออก สาเหตุมันหั้น
เลขแม่ส่วนมากจะบนหรือล่างครับผม
โอ้ย แม่ใส่บนล่างโลด
บนล่างเลยเนาะ
คันบ่มีในนี้อย่าซื้อแม่นบ่แม่
อืม
มันสิออกในล็อกเลย
อืม ปกติมันมาจั่งซั้นล่ะวะ
ส่วนสองเก้าสี่นี่มันเคยออกใช่ไหม
อืม
มันเคยออก 294แม่เคยถูกก็สิว่าหั้นน่ะ
เคยถูกสามตัว โอ
มันเคยถูกเค้ยออก
ครับ
แต่ช่วงมันออกแม่ถูกหั้นมันสิเป็น942งวดนั้นน่ะ
ครับเก้าสี่สอง
มันก็เลขตัวเดียวกันอยู่แม่ก็เลยว่า เออ มันมาเก้าก็ต้องเอาเฮ็ดจั่งซี้
ก็เลยเอาไปสองเก้าสี่เนาะงวดนี้
เออ เออ มันมาจั่งซี้ก็เลยเอาไปจั่งซี้นะ
ครับ
เลขตัวใดแม่เคยถูกสามตัวนี่แม่ก็ก็จำไว้หั้นนะ
อื
จำได้ตลอด
ม ก็ถือว่า แม่ก็วงกลมให้อยู่ เหลือสามหางนะครับเนาะ
อืม เออ เออ
จากหลายๆหางก็เหลืออยู่สามหางเป็นชุดเน้นเน้นคือเน้นส่วนตัวใช่ไหมครับคุณแม่
เออนั่นส่วนตัวแม่พวก FC เพิ่นมักแบบใดก็ให้เพิ่นคัดเอา
เผื่อ
อืม
ที่เหลือนี่เผื่อ FC ชอบตัวไหนเนาะตรงกับใครเนาะแม่เนาะ
เออ ชอบตัวใดก็เอาถ้าบ่มักนำแม่หั้นน่ะ
ครับก็ ก็เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
อืม
ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ คุณแม่ปันก็มาเล่าให้ฟังมาแบ่งปันให้ฟังนะครับ
อันบัดนี้ ลูกสิถามตัวแม่มากเด้มันหลายหลายอยากได้ตัวน้อยๆเด้บัดนี้
อืม
อืม
อันถ้าเกิดว่าแม่สิซื้อรถให้หลานบัดนี้สิเอาป้ายแดงเลยซื้อเงินสดเลยนี่ คิดว่าแม่สิซื้อตัวใดหนักหนักกว่าหมู่
หนักกว่าหมู่ก็คือ294นั่นล่ะแม่สิหนัก
สองเก้าสี่
แม่มัก อืม
เขียนตั้งหากแม่บัดนี้สองเก้าสี่ตัวหนักหนักที่ว่าสิเอาไปซื้อรถเลย
อืม
เขียนตั้งหากแดงจึ้งๆแล้วนะแม่บัดนี้
อืม
อืม
สองเก้าสี่ป่ะแม่
อืม นี่ล่ะตัวแม่คิดมัก
อันนี้ให้ลูกเขยเลยใช่ไหมคันหลัง
เออ ให้แล้ว โอนให้เขาไปเรียบร้อย
อืม โอนเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ปะโถคักคักเอ้ยแม่นี่แน่นอนขนาด
เอามาก็แม่ก็ขึ้น
อืมขึ้นเจอไม่เข้าเลย
ขึ้นเจิมเลย
เอายกให้ดูหน่อยแม่เม็ดเดียวหางเดียว อันนี้คือชอบส่วนตัว
เออ อันนี้ชอบส่วนตัวเด้อนี่
ครับ
ถ้าเทียมีบุญวาสนาก็สิเข้าเต็มๆอยู่ตั่วก็ความคิดมักของเรานั่นล่ะเราก็บ่ได้
ชุดนี้ออกรถป้ายแดง
เออ เราก็บ่ได้มั่นใจว่าสิคักสิแน่ปานใดดอก
อืม
แต่ว่า
แต่ว่า
ครับ
คิดว่าสิทุ่มตัวนี้
ความมัก ความคิดมัก คิดว่าสิซื้อตัวนี้หนักหั้นนะ
อื
อื
ม
ม
เป็นแนวทางนะแม่เนาะ
เอาเอียงมาตั้งพีน้ำแน่แม่มันโอ้ย
อืม
นี่ละตัวที่ออกป้ายแดง.